จอยถ่ายรูป
ฮัลโหล
เนาะ โอ้ ตาบอกว่า
โอ้ทางนี้ลูก หาย
แม่เจอตะก้าววันแน่
โอ้ทางนั้นย่างบ่ได้บ่
บ่ ยังบ่ได้เออ
โอ้ ถ่ายรูปที่เดินไม่ได้ด้วยนะ
ทั้งลูกทั้งเมียโอ้ย
โอ้ยถึงลูกถึงเมียเอานี่ขึ้นมานั่งข้างเทิงนี่ได้บ่
เออได้ได้
เออนี่ เอาแล้วหาอยู่หากินจังไหนล่ะ
โอ้
แล้วหาอยู่หากินจังไหนล่ะ
ย
ก็ยืนอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ เอาแล้วแล้วพอได้ออกไปหาให้อยู่ให้กินนี่
เอาไว้ลูกผู้ชายตัวนึง
ลูกชายคนนึง
อ๋อ
โอ้ย
พอได้อยู่ได้กินอยู่หน้า อ๋อได้ปะ โอ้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 เก่ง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 มาก โอ้ยนอ เอ้ยข่อยก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังไดอ้าวสาธุจุงกะเด้
จ้า
อ วันนี้เรา อ่ามานะคะแล้วก็ <laughs> มานั่งดู <laughs> จริงๆเลยเธอจะเข้าแล้วกับเขาเลยเห่าฉันอยู่นะเมื่อตะกี้เนี่ย ฮะ
อืม
มารักหมามีได้ยังไงตอนนี้มารักหมามีได้ยังไงนะคะอันนี้เขามารับด้วยนะคะเป็นเจ้าของที่นี่นะคะวันนี้นะคะเรามามอบนะคะมี ที่หนูมีมาฝากก็คืออ่ามีผ้าถุงนะคะคุณยายมีผ้าถุงสองผืนสวยๆนะแล้วก็มียาแก้ปวดรักษาโรคที่คุณตาบอกว่าต้องมียานะคะหนูนำมาส่งแล้วก็มีช้อนมี
อืม จ้า
ครับ
จานมีถ้วยมีข้าวสารมีกาน้ำร้อนมีกระทะมีหม้อนะคะ
ครับ ครับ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 
อ่าแล้วก็มีของปิ้งย่างด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องใช้หม้ออันเดียวนะคะแล้วก็ทีนี้ส่วนกางเกงหนูเห็นคุณพ่อใส่แต่ชุดเดียวเลยนะคะ
เออใส่
อันนี้เป็นกางเกงผู้ชายนะคะเป็นชุดชั้นในผู้ชายที่ใส่แล้ว
เออ
เขาเขามันใส่แล้วมันเหมือนเป็นกางเกงเรานะ
ครับ
จะใส่อยู่บ้านใส่อะไรก็ได้นะคะ อ่าอันนี้เป็นกางเกงของของของพี่ผู้ชายนะคุณพ่อนะเสร็จแล้วก็เป็นกางเกงคุณพ่อนะคะอันนี้เป็นกางเกงคุณพ่อนะคะเออแล้วก็หนูมีเสื้อมาให้ด้วยนะคะเป็นเสื้อใหม่เนาะนี่เป็นเสื้อลายสก๊อตนะคะ
ครับ
เอาไว้ใส่หล่อๆนะคะแล้วก็ส่วนของคุณแม่นี้
รอรอ
หนูว่า เป็นเสื้อตัวเล็กเห็นไหมนี่คุณแม่สามารถใส่อยู่บ้านได้เห็นไหมเนื้อผ้าดีมากนะคะโอเคเนื้อผ้าดีนะคะ
โอ้ยมองมาเห็นเลย
จ้าแต่ว่าใส่ได้สบายสวยค่ะตอนนี้หนูให้ใส่อยู่บ้านสวยๆนะตัวนี้นะหนูเลือกเองกับมือเลย
ดีว่า
เออสีขาวนะคะโอเค
เออ คนเขาชอบเยอะนะเขาชอบรอแต่ไม่ไม่รอเจ้าของไม่รอ
จ้า
เจ้าของไม่รอ
เอายายหนูมีตังขวัญถุงให้ยายด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีขอบคุณมากมาก
ไม่ได้เยอะนะ สาธุนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ได้นำปัจจัยนะคะ แล้วก็ได้นำเสื่อสาดหมอนมุ้งนะคะผ้าห่มอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มานำส่งให้กับผู้ยากไร้นะคะในที่นี่นะคะ
เออ
ให้เขาได้มี คุณภาพที่ดีแล้วก็สวัสดิภาพที่ดีต่อไปนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ